ครับ Android Auto Thailand นะครับมารีวิวในส่วนของตัวจอตรงรุ่นของ Toyota Alphard นะฮะ ตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะ มาพร้อมระบบ CANBus นะครับตรงรุ่นเลยนะครับ ตัวนี้ใส่ CANBus ได้นะฮะ ตัวนี้ Air Show ได้แบบนี้เลยครับผม แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวท็อปล่าสุดนะครับ HDM เอ็ม แปด Max นะฮะ จะเป็น RAM แปด ROM สองห้าหก นะฮะ มาดูสเปคกันนะฮะ กดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดไปที่ส่วนของ device เนี่ยนะฮะ เป็น RAM แปด นะครับ Android เวอร์ชันสิบสอง นะครับ จอเป็น สอง เค นะฮะ สองพันคูณ หนึ่งพันสองร้อย นะฮะ แล้ว ซี พี ยู เป็นตัวล่าสุดฮะ เจ็ดแปดสองหกสอง เอส ฮะ RAM แปด ROM สองห้าหก นะ ตัวท็อปเลยฮะ แรงที่สุดตอนนี้แล้วครับผม แล้วก็เราสามารถใช้ในส่วนของตัวแอปต่างๆ มากมายได้เลยนะฮะ ลื่นไหลมากนะฮะ พร้อมระบบกล้องรอบคันนะครับ เนี่ยสามารถใช้กล้องรอบคันได้นะครับ เอาผ่านนะฮะ ใส่เกียร์ถอยนะฮะ ครับแต่เป็นกล้องถอยให้นะฮะ ระบบกล้องรอบคันครบเลยนะครับผม ตัวนี้ตัวท็อปเลยนะครับ แรมแปด ROM สองห้าหก นะฮะ แล้วก็สามารถเล่นแอปต่างๆได้นะฮะ ฟังวิทยุเดิมได้นะฮะ กดตรงนี้นะฮะ เนี่ยนะฮะ เสียงดีนะฮะ
เธอคือความสุขของฉัน
นี่ แล้วก็ใช้ในส่วนของตัว ทีวีออนไลน์นะครับ นี่สามห้าเจ็ดเก้าดูได้เลยนะฮะ ช่องสามนะฮะ control พวงมาลัยใช้งานได้นะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ
ยามเช้า แบคทีเรีย
นี่นะฮะ
ยาวนาน
แล้วก็ใช้ในส่วนของตัวแอปต่างๆได้นะฮะ ตรงนี้ Equalizer เป็นระบบ ดี เอส พี นะครับ ตัวนี้เราก็สามารถดู Disney ได้นะฮะ Disney Hotstar นะฮะ รองรับนะครับ แล้วก็ใช้ในส่วนของตัว เอช บี โอ Go ได้นะฮะ ดูหนังได้เลยนะลื่นมากนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว Google Map นะครับ ใช้งานได้นะฮะนำทางนะครับ นี่นะฮะเร็วมากนะครับ แล้วก็มีในส่วนของ Play Store นะฮะ โหลดแอปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ แค่แชร์เน็ตให้กับหน้าจอนะฮะลงแล้วก็ลงลงทะเบียน register เข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว YouTube นะฮะ สามารถเล่นได้อยู่แล้วนะฮะ นี่นะฮะลื่นมาเสียงดีมากนะครับ เดี๋ยวลองฟังกันนะ
คุณเตรียมตัวเข้านอนพร้อมเสียงกล่อม และตอนนี้คุณก็พร้อมที่จะนอนแล้ว ปล่อยให้วิดีโอ เอ เอส
สบายฉันในวันนี้มีเพียงแค่เงา
มีเบสด้วยนะครับ
ของความรักที่ไม่มี
เร็วมากนะครับตัวนี้แรมแปดนะครับ พร้อมกล้องรอบคันนะครับ แรมแปด ROM สองห้าหกนะฮะ ใครสนใจนะฮะ สามารถติดต่อเราได้เลยครับ ที่ Android Auto Thailand นะครับ ผมเป็นตรงรุ่นไม่มีการเจาะแน่นอนครับผม วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ